สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ning Blume อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเมนูบ๊ะจ่างนะคะ บ๊ะจ่างสไตล์ง่ายๆบ้านๆนะคะ แบบว่าทำทานเองที่บ้านนะคะ เป็นสูตรที่เราไม่ต้องใช้เครื่องเยอะเอาเท่าที่เรามีนะคะ เป็นวัตถุดิบที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ คือความอยากทานเนาะ ก็เลยต้องสรรหามา แล้วก็เพื่อให้ได้รสชาติบ๊ะจ่างอย่างแท้จริง เรามีวัตถุดิบที่สำคัญนะคะ ก็คือใบไผ่แห้งนะคะ ใบไผ่อบแห้ง อันนี้เราไปซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ เขาก็จะเป็นมัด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 แบบนี้ค่ะ อันนี้มันแห้งมาแล้วเนาะ เราก็แกะออกมานะคะค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำนะคะ ให้ใบเนี่ยนิ่มจนมันเริ่มที่จะพับนะคะ พับเพื่อนำไปต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเม็ดบัวอบแห้งค่ะ ก็นำมาแช่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ ก็แช่น้ำเหมือนกัน จะเป็นถั่วชิคพี ชิคเก้นพีนะคะ หรือภาษาไทยเรียกถั่วลูกไก่นะคะ อันนี้เขาต้มสุกแล้วนะ เราสามารถผัดได้เลยในส่วนของข้าวเหนียวค่ะ เราก็ซาวน้ำนะคะ สักสองทีจนน้ำใส แล้วเราก็แช่เอาไว้สักสองชั่วโมงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการผัดหมูกับสามเกลอนะคะ ก็จะมีเอ่อรากผักชีนะคะ ตำกับกระเทียมพริกไทยนะ แล้วก็หมูหมักนะคะ ถ้าให้ดีหมักข้ามคืนเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการหมักหมูเราจะให้ดูที่ท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเอ่อใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่มีนะคะ เม็ดบัว เห็ดหอม เอ่อ แล้วก็ถั่วลูกไก่ <laughs> ถั่วชิคพีนะคะ เราก็ผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เข้ากันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดบัวเนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะคะ นิดนึงเราก็เลยต้องเติมน้ำนะคะ เพื่อให้เม็ดบัวเนี่ยสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเหนียวนะคะ เทน้ำออก แล้วก็นำลงไปผัดนะคะ กับเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ผัดแบบเบามือนะคะ เบามือที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวเมล็ดข้าวมันจะหักนะคะ ใช้ไฟ เอ่อ ค่อนข้างแรงในช่วงแรกๆได้นะคะ พอมันเดือดแล้วเนี่ยเราก็เบาไฟลง ให้มันประมาณปานกลางนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ให้ข้าวเหนียวเขาค่อยๆดูดน้ำนะคะ ค่อยๆสุก อ่า ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เห็น จะเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ยก็เริ่มที่จะดูดน้ำนะคะ จากเม็ดดิบๆก็เริ่มสุก เราก็ต้องพยายามกลับข้างให้ข้าวเหนียวเขาสุกทั่วนะคะ ขั้นตอนนี้นี่เราใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวข้างล่างจะไหม้นะคะ พยายามใช้ไฟอ่อนสุดๆเลย ในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะมีการชิมนะคะว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเครื่องปรุงอยู่ในน้ำหมักหมูแล้วนะคะ ถ้ารสชาติเนี่ยยังไม่เข้มข้น ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เติมอาจจะเติมซีอิ๊วขาวเพิ่มนะคะ หรือเติมพริกไทยเพิ่ม บ๊ะจ่างนี่รสชาติของพริกไทยต้องเด่นนะคะ แล้วก็มีความเค็มของเครื่องปรุง อ่า ในส่วนของใบไผ่นะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ในหม้อตัวนี้นะคะ เราก็จะมาตั้งไฟ เราก็เริ่มไฟแรงเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยลดไฟลง เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ต้มเพื่อให้ให้ใบเขานิ่มนะคะ เพื่อง่ายในการที่เราจะห่อบ๊ะจ่าง หันมาดูทางข้าวนะคะ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ปิดไฟนะคะ รอให้ข้าวเย็น หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใบไผ่นะคะ ล้างน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็ห่อ ห่อ ห่อ เอ่อ เพื่อเตรียมนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ห่อเตรียมไว้ เดี๋ยวขั้นตอนการห่อเรามีให้ดูท้ายคลิปนะคะ ในส่วนของหม้อนึ่งเราใส่น้ำนะคะ เราใส่น้ำ เอ่อ นิดหน่อยอาจจะท่วมบ๊ะจ่างได้นะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวจริงๆมันยังไม่สุกดี พอเรานึ่งเข้าไปเนี่ยข้าวเหนียวก็จะนิ่มแล้วก็สุกกำลังดีนะคะ เนี่ยด้านล่างเราก็จะเติมน้ำพอสมควร ถึงแม้ว่ามันจะท่วมบ๊ะจ่างข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะคะ หม้อตัวนี้เราเอาไว้ต้มหน่อไม้ฝรั่ง มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าความร้อนมันกระจายทั่วถึงดีนะคะ ด้านข้างมีตะกร้า ก็อันนี้ก็ซื้อ ซื้อจากที่เยอรมันนะคะ ก็ประมาณ สิบ ยูโร นึ่งเสร็จแล้วประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ บ๊ะจ่างก็จะออกมา นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะค่อนข้างเบี้ยวๆบูดๆนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย เพราะว่ามือใหม่จริงๆนะคะ นี่ไม่ใช่ความอยากนี่ ถ้าไม่ใช่เพราะความอยากนี่คงไม่ลงทุนทำขนาดนี้นะคะ หาซื้อก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่มีร้านประจำก็สั่งซื้อได้เนาะ แต่ทางนี้มันหาทานยากนะคะ เราก็เลยต้องทำเอง อ่า อันนี้เราลองแกะให้ดูค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำผสมข้าวเหนียวขาวเนาะ เราก็เลยไม่ต้องใช้ซีอิ๊วดำมาก ถ้าใครใช้ข้าวเหนียวขาวอย่างเดียวก็ต้องเวลาผัดก็ต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ แบบ ค่ะก็ต่อไปเราก็จะมีคลิปวิธีการหมักหมูกับวิธีการห่อบ๊ะจ่างให้ดูนะคะ
ค่ะหมูนะคะเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ หมักหมูนะคะด้วย น้ำมันหอย ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มีซอสปรุงรสฝาเขียว เหมือนกัน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี สามเกลอนะคะรากผักชีพริกไทยกระเทียมนะคะตำแล้วก็หมักเข้าไปในนี้ด้วยนะคะพอดีอันนี้เนี่ยเราไม่มีเราก็เลยไม่ใส่แต่เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยนะคะ เล็กน้อยแต่ในการทำบ๊ะจ่างเนี่ย หมูหมักนะคะหมูหมักจะต้อง ให้ได้รสพริกไทย เออเน้นๆเลยนะคะเครื่องจะต้องมีความเข้มข้นนะคะตัวหมูหมักเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เราหมักน้ำที่เหลือเราก็จะผัดกับข้าวไปด้วยมันก็จะได้ รสชาติของเครื่องปรุงในนี้รวมรวมกันไปนะคะ เอ่อแล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะสำหรับหมูหมัก ข้าวเราสองกระป๋องนะคะเราใส่สองช้อนชาเลย แล้วก็ กระเทียม กระเทียมพริกไทยโอเคอันนี้อันนี้เราไม่มีเราก็ไม่ใส่นะคะ คือจริงๆเนี่ยเราทำเสร็จไปแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามาหมักให้ดูนะคะว่าหมูหมักมีอะไรบ้างนะคะอาจจะไม่ครบทีเดียวนะคะ ตัวนี้ถ้าให้ดีหมักข้ามคืนทิ้งไว้เลยนะคะหมูจะได้นุ่ม หมูตัวนี้เราติดมันอยู่แล้วนะแต่จริงๆเรา เราใส่น้ำมันเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะเวลาหมักหมู แล้วก็ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ นิดหน่อย อ๋อ แล้วก็ในส่วนของบ๊ะจ่างก็ต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เพราะว่า บ๊ะจ่างเขาต้องมีสีเข้มๆนะคะ แต่พอดีเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ ข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว มันก็เลยทำให้ข้าวบ๊ะจ่างเนี่ยมีสีเข้มโดยที่ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลย โอเคค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ สามเกลอนะ ถ้ามีนะคะ แล้วใส่พริกไทยให้เยอะๆเลยนะคะ บ๊ะจ่างจะได้รสชาติเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วก็ปิด แช่ตู้เย็นหมักไว้นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการห่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ แต่อาจจะไม่เก่งนะคะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่เคยห่อ แต่ก็ดูในคลิปนะคะ อาจจะไม่ไม่เก่งมากต้องขออภัยนะคะ คือมันเป็นแบบบ๊ะจ่างแบบง่ายๆ แล้วก็ เอ่อที่เราใช้เนี่ยก็จะมีใบไผ่อันนี้ที่เราต้มต้มน้ำแล้วใช่ไหมคะ ต้มน้ำเดือดให้ให้ใบมันอ่อน จริงๆมันต้องอ่อนกว่านี้นิดนึง อันนี้เราต้มไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ใบที่ได้มามันเป็นแห้งๆ ซึ่งเราก็ยังกะไม่ถูกว่า ว่าควรจะต้มนานแค่ไหนนะคะ แต่พอไปนึ่ง อีกสามสิบนาทีเนี่ยเขาก็จะอ่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็กำลังดี แล้วส่วนสิ่งที่เราจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเชือกนะคะ ที่เราจะเอามา มาม้วนม้วนม้วนมารัดนะคะ ก็สมมุติว่าเราได้ใบมาใช่ไหมคะ ก็ เขาให้เราเอาสองใบมาประกบแบบนี้นะคะ มันจะมีด้านเงากับด้านไม่เงานะ เราเอาด้านเงาเนี่ยมันจะลื่นๆนะคะ เอาไว้วางข้าวด้านบนตรงนี้ คือมันจะ มันจะมี สันนะคะ มันจะมีสันๆแบบเนี้ย กับอีกฝั่งหนึ่งมันจะเรียบไม่มีคือด้านในใบกับด้านนอกอะนะคะ ก็เราก็ประกบกัน อ่า เราเอาใบใหญ่ไว้ข้างล่าง ใบเล็กไว้ข้างบน อันนี้ดู อ่า น่าจะเป็นแบบนี้ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ เราก็พับแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นกรวยนะคะ อ่า ลึกไปนิดนึง เนี่ยค่ะ พอเราได้เป็น กรวยแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ สมมติว่านี่เป็นข้าวเนอะเราก็ตัก ตักข้าวที่เราผัดเสร็จแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วก็ อ่ะสมมติว่าใส่อย่างนี้เข้าไปนะคะ นะแล้วเราก็พับนะคะพยายามเก็บข้าวตรงนี้ให้หมด แล้วเราก็ บิดตรงนี้นะคะ บิดตรงนี้เก็บข้าวให้หมดแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้ถ้ามันไม่นี่เราก็ตัดทิ้งนะคะเสร็จแล้ว เราจะต้องบีบให้แน่นนะคะ เพราะไม่งั้นข้าวมันก็จะไหล ซึ่งก็เจอกับประสบการณ์มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ ห่อยากเหมือนกันค่ะแต่นี้เราทำกินอยู่กับบ้านเนอะเราต้องการให้มันมีกลิ่นของใบไผ่เท่านั้นเองนะคะเพราะไงเราก็ไม่ได้ทำขายเนาะ แล้วเราก็ใช้เชือกตัวนี้นะคะพัน ถ้าให้ดีให้มันอยู่เนี่ยเราเราก็พันไขว้นิดนึงนะคะ เนี่ยแล้วก็ เสร็จแล้วก็นำมาผูก พอดีเมื่อกี้ที่ไม่ได้สาธิตเพราะว่าข้าวเหนียวจริงเนี่ย ถ่ายวิดีโอเองด้วยแล้วพอข้าวเหนียวมัน มันเหนียวมือค่ะ <laughs> มันก็เลยไม่สะดวกในการถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอพันเสร็จเราก็นำไปนึ่งนะคะนะแบบนี้เนาะ ก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ คงจะคล่องนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะ ถ้าพันไม่ได้ก็คือเอาแค่ว่าให้มันอยู่แล้วเราก็เราก็นึ่งอะนะคะ ข้าวมันจะได้ไม่หกมา แล้วมันก็จะได้กลิ่นหอมของใบไผ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนบ๊ะจ่าง แต่มันเป็นบ๊ะจ่างโฮมเมดนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปวิดีโอนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ subscribe ช่อง Ning Blume ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ